ตอนนี้ทำกิจกรรมก็จะทำฟาร์มนะครับ จะทำเล้าให้ห่านกับเล้าไก่งวงนะครับ เราจะเริ่มเพาะนะฮะ จากห่าน15ตัวตัวเล็ก 4-5 ตัวนะครับ เป็น15ตัว แล้วก็ไก่งวงอีก6ตัวนะครับ เราจะทำการเพาะ ตอนนี้กำลังทำเล้าทำสถานที่ให้อยู่นะครับ นี่ครับเจ้าตัวเขา นี่เลยเจ้าตัวเขาเลย
ใช่ไปงง
ได้เอาตัวบานบาน
ย่างงามเลยรอแท้
นี่เลย
อยู่ในคอกอีก3 ตัว
เจ้าตัวเขาเลยครับเนี่ยมาทำเล้าให้ หมดงานมาวันหนึ่ง แล้วก็ไก่งวงครับไก่งวง นี่ครับไก่งวงงามๆเลยครับ เราจะเลี้ยงเป็นสัตว์เศรษฐกิจ กินเนื้อก็ได้บริโภคเนื้อก็ได้นะครับเลี้ยงเพื่อความสวยงามก็ได้นะครับ นี่แหละครับนี่แหละครับ สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะทำ เราออกมาแล้วมันจะหน้าตาแบบไหนครับ ตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับของไก่งวงหรือห่านนะครับผมอาจจะทำเป็น เล้าห่านหรือเล้าไก่งวงนะครับดูก่อนนะครับ ดูสถานการณ์ก่อนนะฮะเอาประมาณนี้ก่อนนะครับทุนเราน้อยนะครับ นี่ทุนน้อยครับทุนน้อย ทุนเราน้อยครับช่วยเหลือกันครับขนาดนี้ครับขนาดประมาณนี้ นะฮะ ประมาณนี้เลย หวังว่าคงจะ น่าจะเยอะขึ้นนะครับ จะทำจากนี้ออกไปนี่นี่ออกไปนี่หน่อยนึงเนาะ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาละ เดี๋ยวก็หน้าฝนนะครับหน้าฝนกลัวฝนมันจะ พรำเอาฝนมันพรำแล้วมันจะ นั่นหน่อยสงสารมันนะครับไข่บางทีเน่าครับไข่ นะครับไข่อยู่ที่นู่นเลย ตอนนี้ห่านกำลังฟักไข่อยู่ ใต้ร่มไม้เวลาฝนตกแล้วมัน ไม่ไหวครับเนี่ยไม่ไหวนะฮะโอเค
ถ้าตั้งมันก็แค่กันนี้
ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ